คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระเจ้าทรงเป็นพระศิลาป้อมปราการและผู้ช่วยกู้ของข้าพงหลาย พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าคนชอบธรรม เป็นพระศิลาซึ่งข้าพงหลายเข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์ เป็นโล่เป็นพลังแห่งความรอดของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ เป็นที่กำบังเข้มแข็งของเหล่าธรรมิกชน พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระคุณซ้อนพระคุณ และพระองค์ทรงกอบด้วยความรักที่มั่นคง โดยพระองค์ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ฟ้าสวรรค์ประกาศพระสิริของพระองค์ และภาคพื้นฟ้าสำแดงพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเลือกสรรและทรงแต่งตั้งข้าพงหลายให้เข้ามามีส่วนในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ เพื่อประกาศพระบารมีของพระองค์ ท่ามกลางบรรดาประชาชาติ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับของประทานฝ่ายวิญญาณ ที่ทรงจัดเตรียมไว้ให้แต่ละคนตามชอบพระทัยขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อข้าพงหลายจะได้นำของประทานเหล่านั้นมารับใช้พระองค์ร่วมกันตามพระประสงค์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า เป็นการดีที่ข้าพงหลายต่างยอมรับในความบกพร่องฝ่ายวิญญาณ และเข้าใจในขีดความจำกัดของตนเอง ยามใดที่คิดว่าตนเองเข้มแข็งดีแล้วก็มักจะพลาดท่าเสียทีต่อยุทธุบายของพญามารก่อคดีบาปที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ มีความโลภอยากจะได้ อยากจะมีและอยากจะเป็น ซึ่งเป็นเหตุให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัย ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงขจัดทำลายเชื้อบาปที่เกาะแน่นในจิตใจของข้าพงหลาย ออกไปหมดสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ดีแล้วที่ข้าพงหลายทุกข์ยาก เพื่อข้าพงหลายจะเรียนรู้ถึงกฎเกณฑ์ของพระองค์ และขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยขยายความคิดประทานความรู้ให้แก่ข้าพงหลาย เมื่อข้าพงหลายได้ใช้เวลาในการภาวนาพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเสริมกำลังข้าพงหลายด้วยฤทธิ์เดชจากพระคำของพระองค์ เพื่อพี่น้องคริสเตียนไทยทุกๆคน มีสุขภาพฝ่ายวิญญาณที่ดีและแข็งแรง ต่างคนต่างมีความพร้อมอยู่เสมอ ในการประกาศเป็นพยาน และมีความรู้ของพระเจ้า เพื่อที่จะสอนสิ่งสารพัดที่พระองค์ได้ตรัสสั่งไว้ แก่คนที่ไม่เชื่อ คนที่ยังสงสัยในแผนงานแห่งความรอดของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงอวยพรให้ข้าพงหลายมีความจำเริญ และสำเร็จผลอันดีทุกๆอย่างในวันนี้ ขอให้ทุกๆอย่างเป็นไปตามแผนงานของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน